ออกมาไม่ได้ลูก
อยากให้ทำ คิว แอนด์ เอ ลง YouTube ค่ะ
คิว แอนด์ เอ เรื่องอะไรอ่ะ อ่ะนี่ดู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 
ฮะฮะ
ไปไป ไปเป็นอิสระแล้วอ้วน เป็นอิสระแล้วอ้วน
ไปไปไป
คุณยงยีส่งมาห้าสิบดวงอ่ะเป็นถือเป็นจุดเริ่มต้นได้ดี
ไป ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวไหมคะ เที่ยวไหมคะไปเที่ยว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 ไป
มีคนบอกว่า
ไปเที่ยวไปเที่ยวกัน
อยากดูคลิปเที่ยวที่ทะเล
มันยังไม่ลงเหรอ
อืม อาทิตย์หน้านะใช่ไหมหรืออาทิตย์ถัดไป
อ๋อพัทยาเหรอที่พัทยาที่เกาะล้านน่ะนะ
ใช่
ไม่ไม่อาทิตย์หน้า
อาทิตย์ อ๋ออาทิตย์ไหนหมายถึงว่าทะเลไหนทะเลไหน
ทะเลพัทยาไงใช่ไหม
อ่าไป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 
พ่อพ่อขอคลิปยาวได้ไหมสี่นาทีหกนาทีมันสั้นไปมากอ่ะไปดู YouTube สิจ๊ะ ใช่ป่ะ
เอานี่ไปเล่นกันไหม ฮะอัญญาจ้าเอ๋มาเล่นตัวต่อกันไหมเล่นไหม ไม่เอาเหรอไม่เอาทำไมอ่ะเป็นทำไมอ่ะ
กินติม ไอ้นี่เธอไปป้อนนี่ดิเอ๋มะม่วงอ่ะมะม่วงอันยา
มะม่วงเขาเก็บไปไหนก็ไม่รู้
อ่ะเหรอ
อยู่บนโต๊ะกินข้าวพี่ใหญ่ที่ป้านุชกิน
หมดแล้วเหรอ
อ่ะเล่นกัน
กินมะม่วงไหม ฮะ
ดู มานั่งดูกับพี่เฉยเลยนะใครอนุญาต นะอ้วน ใครให้ดู ใครให้ดูคะ ดูได้เหรอ ดูได้ไหม ไม่สนใจเลยนะมันปีนขึ้นมานั่งดูเลย ตัวเองปิดได้หรือเปล่า
หัวนี่ยุ่งมาก
วันนี้ขอเปลี่ยนเป็นเปปเปอร์พิกได้ไหมคะพี่พี่
ให้น้องดูด้วยให้น้องดูด้วยนะโอเคขอขอห้านาที
อยากให้พี่จองคันเล่นเล่นกับน้องแฝดสี่จัง
เออเธอเธอ
ไปไปบอกเขา
เออเธอฝากไปบอกเขาหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพูดแบบนี้เดี๋ยวก็ดราม่า
ทำไมอ่ะ
แต่ว่า
อ๋อวันวันนี้วันนี้ฉันเพิ่งบอกกับหมามีออยไปบอกว่าหมามีก่อนหน้านี้ฉันเป็นแฟนกับแจ็คสันหวัง
เออ
แต่ตอนนี้ฉันไม่เป็นละเพราะว่าคนชอบเยอะฉันเลยบอกหมามีว่าฉันอยากเป็นแฟนกับพี่จอง
ฝากบอกพี่จองด้วย
พี่จองก็คนชอบเยอะนะ
เออ
ฝากบอกพี่จองด้วย
หมามีบอกว่าไม่เยอะเลยของพี่จองแค่ทั้งประเทศ
ไม่เยอะเลยเธอจำที่เขาไปงานอีเวนท์ที่สยามได้ไหม
โอ้โห
เธอจะเบียดเสียดคนเหล่านั้นเข้ามาได้ยังไง
เดี๋ยวฉันจะ ลองดู
เดี๋ยวก็ดราม่าหรอก